สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เมื่อวานป่วยไปนิดนึง เสียงไม่ค่อยมีแต่ว่าก็ทำให้แบบดูช้าไปแล้วก็กว่าจะดูจบเนี่ย ก็เมื่อคืนเนี่ยดูจบแล้วก็จะทำแล้วแหละ แต่ว่าที่ไทยมันดึกแล้วก็เลยยอมแล้วกัน เอาเดี๋ยวอัดช่วงเช้าเอาแล้วกัน เมื่อวานเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์เจอกับลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เนอะซึ่ง แหมเราก็คิดว่า เราก็ดีนะเลเกอร์เนี่ย คลิปเปอร์มี Kawhi ที่เจ็บออดออดแอดแอดฮาร์เดนที่เป็นแบบ ไม่ได้อยู่ในร่าง top form แล้วก็องค์ประกอบอื่นก็ไม่ได้ดีอะไรมากนัก แบบว่าถ้าเราไม่ได้ตามคลิปเปอร์เนอะเราก็คิดว่า Kawhi เนี่ยก็คงประมาณนึงอะยังสนิมเกาะอยู่อะแต่เปิดเกมมาลอสแอนเจลิสเลเกอร์โดนฮาร์เดนโดนซูบักซูบักเนี่ยเห็นเลยว่าเก่งขึ้นมากวงในชัวร์มาก ตัวใหญ่เกะกะใต้แป้นดี step เข้าในลูก hook ทำคะแนนได้สม่ำเสมอ jamesharden ยังสร้างสรรค์เกมได้อย่างเนียนตา และมี normanpowell คอยทำแต้มสนับสนุนทำให้ quarter แรกเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์โดนถลุงยับเลย แต่เลเกอร์เนี่ยก็ได้เลบรอนกับ AD คอยตีตื้นมา ไม่ให้หนีไปไกล จบ quarter แรกเนี่ยคลิปเปอร์นำอยู่ 32-26 quarter ที่ 2 เปิดมาเนี่ย quarter 2เนี่ยยังเกาะกันอยู่ประมาณ 4 แต้ม 6 แต้ม 4 แต้ม 6 แต้ม แลกกันไปแลกกันมา แต่ฝั่งคลิปเปอร์เริ่มได้ run เป็นชุด เควินพอร์เตอร์จูเนียร์ Kawhi Leonard ผัดกัน run ทีละชุด เควินพอร์เตอร์เนี่ยผมชอบมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ยิง 3 แต้มใส่บุกตะลุยใส่ Kawhi เข้ามา stop ยิงระยะกลาง พาคลิปเปอร์ run ชุดใหญ่ ช่วงเวลานั้นเนี่ยมีช่วงที่นำเกือบแบบ 20 คะแนนก็มี แต่จบ quarter 2เนี่ยพวกเขานำ 64-49 เกมเริ่มจะสู้ไม่ได้แล้ว เข้าสู่ quarter ที่ 3 เนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์ก็ยังโดนอย่างต่อเนื่อง เกมรุกเลเกอร์เจาะไม่เข้าเลย แล้วก็โดน transition เกมสวนกลับ Kawhi โกยแต้มฮาร์เดนโกยแต้มฮาร์เดนนี่เก่งมากทั้งจ่ายทั้งยิงจนเลเกอร์มันเละอ่ะมันโดนนำมากสุด 26 คะแนนอ่ะผมเชื่อว่า แฟนเลเกอร์เนี่ยใน quarter 3เนี่ยก็จะอาจจะปิดทีวีได้ เพราะคิดว่ามันกลับมาไม่ได้แล้ว มันโดนนำไกลสุด แล้วก็จบ quarter 3โดนนำ 92-77 และเข้าสู่ quarter ที่ 4 เลเกอร์ก็พยายามจะไล่มาเนอ ruihachimura เลบรอน แต่ว่าฝั่งคลิปเปอร์เนี่ยก็ยังมีของหนักอยู่เป็นชุดๆ ซูบัก normanpowell jamesharden ยังรักษาแต้มห่างไว้ได้ จบเกมเลเกอร์ไล่ไม่ทันนะครับ แพ้ด้วยสกอร์ 116-102 ก็เป็นเกมที่ได้เห็นมิติอะไรหลาย ๆ อย่างที่ Lakers ยังต้องปรับปรุงนะครับ สถิติที่น่าสนใจหลังเกมเนี่ย แต้มวงในเสร็จ Clippers นะ พวกเขาโกยไป 54 คะแนน Lakers ได้ไป 48 คะแนน fast break Lakers ได้ 15 คะแนน Clippers 13 คะแนน turnover Lakers เสียไป 15 ครั้ง โดนเปลี่ยนเป็น 21 คะแนน จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าหงุดหงิดเหมือนกัน แล้วก็ field goal โดยรวม ฝั่ง Clippers ก็ดีกว่า 3 แต้มยิง 36% Lakers 33% 2 คะแนน field goal โดยรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย Clippers ได้ไป 52% Lakers 50%แล้วก็ Second Chance rebound บอลเนี่ยสู้ไม่ได้เลย เจอ Clippers เปลี่ยนไปเป็น 15 คะแนน Lakers ได้ไป 7 คะแนน เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่า ผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะ ประเด็นแรกนะครับ ผมว่าก็เอาตามที่ถ้าได้ดูถ่ายทอดสดเนอะมันจะมีอินโฟกราฟิกขึ้นว่า Man of the Match เนี่ยของ Clippers เขาเลือกซูบักนะ ผมก็ว่าเลือกซูบักก็ไม่ติดนะ เมื่อวานเนี่ยซูบักเนี่ยมีทั้งหมด 21 คะแนน 19 rebound 3 assist 1 steal 3 บล็อก แล้วก็ field goal โดยรวม 56%ผมว่าซูบักเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนเลย มิติการเล่นดูมีมากขึ้น low post หมุนเข้าหาห่วง ดูเป็นอาวุธที่ไว้ใจได้ แล้วก็จุดที่มันดีที่สุดเนี่ย ผมว่ามันมีการเล่นสอดประสานจาก jamesharden คอยดึงตัวประกบไป 1 คน 2 คน แล้วก็จ่าย lob สวยๆ ให้ซูบักจบสกอร์ มันก็เป็นงานง่ายของซูบักนะ แต่ว่าเกมใต้แป้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ย ปีนี้ไซส์ตัวดูใหญ่ขึ้น ดูหนาขึ้นแล้วก็ดูเกะกะใต้แป้น ท่านผอ.ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเลยเจอซูบักอะ่ะ ผมมองว่าปีนี้ดูแกจะเติบโตขึ้นนะ แล้วก็ทุกวันนี้น่าจะอยู่ใน top 10 NBA ละ เดี๋ยวมาดูว่าอนาคตเนี่ยซูบักจะไปได้ไกลขนาดไหนจะพัฒนาขึ้นได้อีกหรือเปล่า เกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าสถิติของซูบักเนี่ยแล้วก็ความโดดเด่นในเกมเนี่ย เกมใต้แป้นเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนะ เป็น Man of the Match นะ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มา ประเด็นที่ 2 ประเด็นที่ 2 เนี่ย ผมคาใจมากเลยอะเมื่อวานเนี่ย Kawhi Leonard เนี่ยมี 19 คะแนน มี 4 assist มี 1 rebound มี 1 steal แล้วก็ field goal โดยรวมเนี่ยยิง 13 ลง 9 field goal 69%ก็ Kawhi Leonard ผมว่าเมื่อวาน 19 คะแนนเนอะใจจริงเนี่ยเราเคยดูซีซั่นก่อนที่เขาเจ็บมาแล้วก็ช่วงแรกที่กลับมาลงเล่นประมาณ 4-5 เกมแรกเนี่ย ฟอร์มจะเละเลย ฟอร์มจะแบบหล่นลงไปต่ำ10 คะแนน แต่ว่ากลายเป็นว่า Kawhi Leonard ในเกมเมื่อวานเนี่ยกลับมาปุ๊บก็เป็นร่างทองเลย เป็นร่างที่แตะต้องไม่ได้เลย เป็นร่างที่เก่งเลย เป็นร่างที่แบบ เป็นร่างที่ใกล้เคียงกับปี peak ๆตอนเล่นที่Raptors อะจังหวะเข้าไป stop 2คะแนนนี่คือ ผมเห็น Lakers Lakers มีตัวป้องกันนะ แม็กคริสตี้ ดอเรียน ฟินนี่สมิธเอามาไล่จับแล้วนะ ไม่มีใครจับ Kawhi Leonard ได้เลย จับไม่ได้เลยแบบไม่สามารถลดทอนศักยภาพเขาได้เลยอะ่ะ ผมว่า Kawhi Leonard เนี่ย เข้ามาหนึ่งคนมันดูยกระดับทีม ใจจริงเนี่ยผมอยากให้ NBA ตรวจสอบนะ คือคุณหายไปนานเกินไปแล้วคุณกลับมาคุณยังเก่งได้อีกเนี่ยมันผิดปกตินะ จริง ๆ คุณต้องแบบค่อยๆกากก่อนแล้วค่อยเก่งนะ แต่นี่คือคุณมาเจอเลเกอร์ปุ๊บคุณร่าง peak เลย และ peak แบบที่หยอด Kawhi คนเดียวอะ่ะ คือผมเคยดูClippers บ้างนะ แต่ว่าผมว่ามันยังดูขาดขาดเกินเกินน่ะมันดูแบบ ไม่สมดุลน่ะ แต่ว่าพอมันมี Kawhi ลงมา มี Normanpowell มีฮาร์เดน มีซูบาก มีเดริกโจน มันดูแบบ พอหยอด Kawhi มาคนเดียวมัน full เลยอะทีมมันแบบ สมมุติคะแนนทีมมันในเกมนะสมมติมัน 85 อย่างเงี้ย พอเติม Kawhi คนเดียวเนี้ยมันแบบมันดีดไป 93 อ่ะ มันแบบ คนคนเดียวมันสามารถเปลี่ยนทีมทั้งเกมรับมันก็ดูแบบแน่นขึ้น เกมรุกมี Kawhi ก็แบบโคตรชัวร์ผมรู้สึกว่า Kawhi นี่แม่งแบบ ถ้ามันไม่เจ็บนะ ยังไงมันต้องเป็นแบบ top 5 ผู้เล่นที่ดี ที่ดีของ NBA ในยุคนี้ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ เมื่อวานเนี่ยผมยอมเลยผมว่า Kawhi เนี่ยชัวร์มากๆ แล้วก็หลายต่อหลายชุดที่เลเกอร์โดนนำเนี่ยโดน Kawhi เป็นคน run เป็นหลักนะ ในประเด็นที่ 3 เนี่ย ก็บ่นเลเกอร์หน่อยละกันเมื่อวานเนี่ยคือรู้สึกว่าพอตอนแรกๆยังสูสีอยู่นะ แต่พอโดน run ไปเนี่ย Energy ทีมไม่ได้เลย แล้วก็ดูความมุ่งมั่นของทีมก็ดูลดระดับลง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยปล่อยให้ซูบากกับฝั่งตรงข้ามเนี่ย rebound เกมรุกไป 11 ครั้ง โดนเปลี่ยนเป็นแต้ม 15 คะแนน เจ้าตัวเลเกอร์ก็มี turnover งี่เง่าอีก 15 ครั้ง เสียไป 21 คะแนน แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นใจแหละ เห็นใจนะ คือเมื่อวานเนี่ยไซส์เราสู้ไม่ได้เลย เกมวงในเราแบบเป็นรองมากๆ แล้วเราจะเห็นแท็กติกหนึ่งที่ฤดูกาลนี้ไม่เคยเห็นเนี่ย ฝั่งเจเจเรดิกเนี่ยเขาก็พยายามแก้นะ เขาก็เห็นว่าแบบ rebound สู้ไม่ได้ไว้วันนี้ เขาก็เอาท่านผอเนี่ยมาเล่น power forward แล้วก็เอาแจ็คสันเฮไปยืนเซนเตอร์ แล้วเอาผู้เล่นไซส์ตัวใหญ่ลงมา ไม่ว่าจะเป็นเลอบอนเป็น daltonknecht เอาให้มันใหญ่ก่อนน่ะเพราะเมื่อวานมันสู้ไซส์ไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าพอใหญ่แล้วมันลงพร้อมกันแล้วมันเหมือนเคมีมันจูนไม่ติด มันไม่เข้ากัน จังหวะของเกมนั้นมันก็ขาดขาดเกินเกินไปหมดเลย แล้วก็โดน run รัวๆผมมองว่า เซนเตอร์เราต้องมีจริงๆนะ เจอเซนเตอร์แค่ซูบักนี้ยังไส้แตกนะ แล้วก็ เดวิดเนี่ยเขาบ่นหลังเกมว่าแบบ การเล่นเกมรับไม่ดีไม่ hustle แบบไม่ทุ่มเทไม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนบ่น lebronjames เนี่ยก็บ่นบอร์ดบริหารว่ามันต้องผ่าตัดทีมนะ เพราะว่าปีนี้ยังมีลุ้นอยู่ ควรจะตัดต่อตัดแต่งทีมมากกว่านี้นะ ถ้าได้แค่นี้มันไม่พอนะ ในประเด็นที่ 3 เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือเควินพอร์เตอร์ เมื่อวานเนี่ย ผมชอบเควินพอร์เตอร์จูเนียร์มาก เควินพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยลงมาแค่ 14 นาทีทำไป 8 คะแนนมี 3 แอสซิสต์เควินพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยถ้าใครไม่ทันเนอะก่อนหน้านี้ เขาเหมือนจะมีปัญหา แล้วก็โดนหลุดออกจาก NBA ไปเล่นยุโรป แล้วพอกลับมาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ผมอยากให้ Lakers ได้คนนี้มากๆ เพราะผมเคยดูแล้วผมรู้สึกว่าเควินพอร์เตอร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ใช้ได้ แล้วเป็นผู้เล่นที่ดูมีอนาคตเลย ตอนอยู่กับล็อกเก็ตเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่เขาโหดเลย แต่ปัญหาส่วนตัวทำให้เขาหลุดลีกไป ผมมองว่า ถ้า Lakers ได้ตัวนี้มาเนี่ยช่วยได้เกมรุกมีมิติหลากหลาย เกมรับไม่ได้แย่อะไร แต่สุดท้ายเนี่ยคนให้โอกาสเขาเนี่ยกลายเป็นลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ แล้วก็กลายเป็นว่า เขาเป็น role player แบบเป็นตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนจังหวะเกมได้ ลงมาโกยแต้มได้ เมื่อวานจังหวะที่เควินพอร์เตอร์ลงมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญของเกมเลย ผมว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากๆนะ แล้วก็อิจฉาคลิปเปอร์นะที่ได้ดีลแบบนี้ไปนะครับ ประเด็นที่ 4 นะครับ พูดถึงคลิปเปอร์คนอื่นนะ เมื่อวานเดริกโจนลงมามี 9 คะแนนมี 4 rebound ก็ผมว่าเดริกโจนเนี่ยบทบาทคล้ายกับสมัยที่เล่นที่ดัลลัสนะ ก็เป็นไปตามจังหวะของเกมเป็นไปตามบทบาทไม่ได้แย่อะไร normanpowell เฉียบคมมาก ผมรู้สึกว่าฤดูกาลนี้ ที่มันมีสื่อเขาเชียร์กันให้ติดออลสตาร์นะ เราก็บางเกมมันอาจจะหลุดไปบ้าง แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมว่า normanpowell เนี่ยโคตรจะคม มี 21 คะแนน มี 3 steal มี 1 assist field goal โดยรวม 52%หลายกาดมากๆ แต่คนที่แจ่มแจ๋วที่สุดในสายตาผมนะ ตอนแรกเนี่ย ถ้าอินโฟกราฟิกของเกมไม่ขึ้นว่าซูบักเป็น man of the match นะ ใจจริงเนี่ยผมจะเลือกฮาร์เดน ฮาร์เดนมี 21 คะแนน มี 12 แอสซิสต์แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ถ้าใครดูฮาร์เดนเล่นเนี่ยมันเหมือนเขาเป็นคนคุมจังหวะของเกม เป็น point guard หลักของทีมเลย เป็นคนที่สร้างสรรค์จังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการหาจังหวะทำคะแนนเอง หรือว่าข้ามไปดึงตัวประกบ แล้วก็จ่าย lob ให้ซูบักทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ ผมว่าเมื่อวานเนี่ยฮาร์เดนนี่คือตัวปั่นป่วนโซน Lakers แบบปฏิเสธไม่ได้นะ แล้วก็ 2 ผู้เล่นตัวสำรองที่ลงมามีบทบาทนะ ไม่ว่าจะเป็นโคฟี่มี 6 คะแนน แล้วก็เล่นจังหวะ transition ได้ดีขยันเล่นเกมรับ บาทุมลงมาใส่ 3 แต้มต้นเกมกดไปอีก 6 คะแนน ก็ผมอะชอบคลิปเปอร์ชุดนี้อยู่แล้ว ผมว่าตอนนี้คลิปเปอร์ชุดนี้ตัวจริงเนี่ยตึงมาก ตัวจริง 5 คนนี้นะ ถ้ามีอาการบาดเจ็บนะ ผมว่าสู้ใครก็ได้ สู้ใครก็ได้เลย เพราะว่ามันมีทั้งรูปร่าง มีทั้งตัวสร้างสรรค์ มีตัวประสบการณ์ มีตัวเล่นเกมรับ มีตัวเล่นเกมรุก ผมชอบ Clippers ชุดนี้ ประเด็นต่อมา Lakers เอาจริงๆเมื่อวานก็ ถ้าดูสถิติอะ Lakers ไม่ได้แย่มากนะ แต่ว่ามันมีหลายจุดที่มันแพ้ไม่ว่าจะ turnover เกม rebound บอลแล้วก็พอฝั่ง Clippers เนี่ยมันเซต5ตัวหลักได้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีสถิติเกมรับดีต้นๆของลีกเลยเกมรับเนี่ยอยู่อันดับ 2 อันดับ 3 rebound อยู่อันดับ 2 อันดับ 3 อะไรเงี้ยมันก็สู้ไม่ได้ทุกมิติแหละเกมรับเนี่ยมันดีจริงๆ Lakers ก็ได้ประมาณนี้เมื่อวานดูจังหวะของเกมดูจะปั่นป่วนเขาไม่ได้เลยอะ Rui Hachimura มี 19 คะแนน 7 rebound แล้วก็ lebronjames 25 คะแนน 11 assist 5 rebound เมื่อวานลุงเจมส์ก็เต็มที่แล้ว ผมว่าลุงเจมส์เนี่ยตั้งแต่อายุ 40 เนี่ยมาตรฐานการเล่นดีขึ้นนะ anthonydavis 16 คะแนน 10 rebound แล้วก็แม็กคริสตี้ 10 คะแนน Austin Reaves 14 คะแนนแต่มี 5 turnover lebronjames ก็อีก 5 turnover สองคนนี้ไปหนัก turnover ไปหน่อย ตัวสำรองเนี่ยแจ็คสันเฮกับเกฟมีคนละ 4 คะแนน ผมว่าเกฟวินเซนต์เนี่ยเริ่มจะมาแล้วนะ daltonknecht มี 10 คะแนนก็ภาพรวมเป็นเกมหนึ่งที่แพ้แบบเต็มประตู แพ้แบบสู้อะไรไม่ได้เลย แล้วก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่ได้เห็นในเกมนี้ผมว่า Clippers เป็นทีมที่ดีจริงๆ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอโทษทีที่มาช้าเป็น1วันนะครับ สวัสดีครับ